ครับผมอันนี้ก็เป็น อาหารไข่นะครับ Orni Egg นะครับ ก็เป็นอาหารเสริมถ้วยที่สามนะครับที่บ้านผมนะครับ อาหารไข่นี่ เนื่องจากมันเป็นผมถือว่าเป็นอาหารอาหารสดนะครับ ก็ ผมก็จะเปลี่ยนทุกวันหรืออย่างน้อยๆก็คือวันเว้นวันนะครับ ผมก็เลยจะใช้ผสมกับผงชมพูซึ่งมันจะต้องเปลี่ยน ทุกวันหรือวันเว้นวันเหมือนกันนะครับ ผงชมพูผมก็ทำเหมือนดินดำเลยก็เทใส่ไว้ในขวดซอสนี่แหละง่ายๆนะครับเวลาใช้ก็แค่บีบลงมา ประมาณเอาครับก็ ใช้อาหารไข่หนึ่งส่วนแล้วก็ผงชมพูหนึ่งส่วนนะครับ ผสมกันแค่นั้นเองนะครับ ก็ข้อดีก็คือ ไม่เปลืองถ้วยนะครับ ใส่รวมกันทีเดียวล้างพร้อมกันอยู่แล้วนะครับข้อดีที่สองคือสำหรับนกที่ไม่เคยกินอาหารไข่เนี่ย ถ้ากินผงชมพูมาเขาเขาจะคุ้นชินได้ง่ายแล้วก็เขาจะกินอาหารไข่ได้ง่ายนะครับ จากนั้นก็คนผสมกันเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยครับ เนื่องจากเรา เราใช้ เปลี่ยนทุกวันนะครับหรือวันเว้นวันเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องให้เขาเยอะครับ ผมให้แค่เนี้ยแค่ปลายปลายช้อนเหมือนกันนะครับ ก็ แล้วผมก็เปลี่ยนเอานะครับ แค่นี้ ก็พอแล้วอันนี้คืออาหารถ้วยที่สามอาหารเสริมหลักถ้วยที่สามของผมที่จะต้องมีติดกรงอยู่ ทุกวันนะครับ